เสียงโครมดังลั่น เจ้าของหันควับ อูโน่กับวิสเกอร์ ยืนยิ้มแห้งอยู่กลางกองหมอน
นั่งทำหน้าสำนึกผิดแยกกัน แต่แอบส่งสายตาเจ้าเล่ห์หากันเบาๆ
อูโน่แอบแปะป้าย แมวจอมแซบที่หลังวิสเกอร์ เดินเฉิดฉายทั่วบ้านไม่รู้ตัว
วิสเกอร์เอาชามน้ำอูโน่ไปแอบในตู้เย็น แล้วนั่งเลียขนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อูโน่ผายลมใส่ตอนแมวเลียขน วิสเกอร์หน้าบูดแล้วเดินหนีแบบมีแผน
แมวผลักชามข้าวหมาออกนอกเสื่อ อูโน่เลยสาดน้ำกลับแบบเงียบๆ เจ้าของมาเห็นนั่งเรียบร้อยเกินจริง ทั้งคู่รีบทำหน้าใสๆแบบไม่เคยก่อเรื่อง
อูโน่กัดปลายกล่องทิชชู่ วิสเกอร์มองตาโต กระดาษปลิวว่อนเหมือนงานแต่ง
แมวแอบเขียน แมวหล่อที่สุด ลงสมุดเจ้าของ แล้ววิ่งหนีพร้อมหมา
Best cat ever.
โดนนั่งเรียงแถว อูโน่ใช้หางปัด วิสเกอร์ตบกลับเบาๆ เหมือนจะบอกว่า ยังไงก็ไม่หยุด
ฝากติดตามอูโน่กับเซอร์วิสเกอร์หมาแมวจอมป่วนด้วยนะครับ